สวัสดีครับกลับมาพบกับ MuayThai superstar กันอีกครั้งนะครับในวันนี้ครับจะมาพูดถึงคู่มวยในรายการ ONE Fight Night ครั้งที่ สิบสี่ โดยจะจัดที่สิงคโปร์อินดอร์สเตเดียมประเทศสิงคโปร์วันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายนเริ่มตั้งแต่เช้า เจ็ดโมงเป็นต้นไปจบเกือบเที่ยงๆนะฮะโดยวันนี้แอดมินจะขอพูดถึงคู่ที่น่าสนใจกันพอสังเขปเท่านั้นนะครับคู่ที่อยู่ในความสนใจของคนไทยแล้วก็คู่ที่มีคนไทยขึ้นชกมวยไทยแบนตัมเวทนะครับเอซ่าเทนพาวจากสหรัฐอเมริกาเจอกับแลมโบ้เล็กชออาจารบูลนะครับคู่นี้สำหรับแลมโบ้เล็กเนี่ยเป็นการได้ขึ้นมาชกรายการใหญ่เป็นครั้งแรกหลังจากเซ็นสัญญากับ ONE Championship แล้วไฟต์ก่อนหน้านี้ที่ชกในศึก ONE ลุมพินีไปนะครับก็แพ้คะแนนให้กับฟาริยาอามินิปัวจากอิหร่านมาก็ถือว่าเสียฟอร์มพอตัวเลยเซ็นสัญญามาหมาดๆก็แพ้ทันทีไฟต์นี้ชกที่ต่างประเทศนะครับบรรยากาศสนามกรงเหล็กวงกลมและระดับนักชกที่อยู่ใน ONE ใหญ่เนี่ยเอซ่าเทนพาวแพ้น็อกเมดี้ซาตูมาแล้วก็ชนะน็อกหานซื่อหาวจากจีนมาก็ถือว่ากลางๆนะไม่ได้แข็งโป๊กแลมโบเล็กก็น่าจะสู้ได้นะครับซึ่งตัวแปรสำคัญที่เกี่ยวข้องกับผลการแข่งขันก็น่าจะเป็นการตื่นเวทีกับความไม่คุ้นชินกรงเหล็กเวทีกลมๆแบบเนี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแรงกระตุ้นมุ่งมั่นนั่นก็คือถ้าชนะสวยๆก็จะรับโบนัสไป ห้าหมื่น เหรียญนะหรือว่าเงินหลักล้านนี่เองนะฮะแลมโบเล็กก็ท่องเอาไว้นะครับว่าโอกาสมาแล้วรีบคว้าเอาไว้มวยไทยไลท์เวทนะครับดิมิทรีเมนชิคอฟจากรัสเซียจากเดิมจะต้องเจอกับสินสมุทรนะฮะอควาแมนแห่งทะเลพัทยาของเราแต่ปรากฏว่าเกิดการสลับตัวกันเรียบร้อยนะครับสินสมุทรไม่ได้ชกรายการนี้แล้วนะก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอควาแมนภาคใหม่ที่กำลังจะเข้าฉายแต่ว่าสินสมุทรนั้นบาดเจ็บหรือว่าอะไรยังไงไม่ทราบได้นะถึงว่าถอนตัวออกไป ทำให้หน้าที่นี้นะครับตกเป็นของลุงลาวีศิษย์สองพี่น้องที่เข้า ONE ใหญ่อีกคนหนึ่งล่าสุดใน ONE Fight Night ครั้งที่ สิบสาม ก็ชนะคะแนนนาวเซตทูจิโร่ลุงลาวีก็ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้แฟนมวยชาวไทยได้เชียร์กันนะเผื่อจะลุ่งเพราะว่าถ้าเกิดมีแต่สินสมุทรคนเดียวเนี่ยเราอาจจะได้เห็นสินสมุทรเจอกับลิกเกียนเออร์เซลจำนวนภาคการชกเจอกันเยอะเท่ากับหนังบ้านผีปอบก็ได้ ดังนั้นหันสลับมาเชียร์ลุงลาวีก็อาจจะลุ่งนะส่วนดิมิทรีเมนชิคอฟนะครับเพิ่งชกใน ONE ครั้งแรกได้ชิงกับลิกเกียนเออร์เซลไปใน ONE Fight Night ครั้งที่ สิบเอ็ด ที่เวทีลุมพินีผลก็คือชักไปแบบรวดเร็วในยกที่หนึ่งนะครับยังไม่ทันถึงหนึ่งนาทีเลยยังไม่ทันเห็นแสนยานุภาพของเขาภายใต้สายตาเย็นชาที่เธอมีให้ว่าจะเก่งกาจขนาดไหนนะก็เรียกได้ว่าชักไวไปซะละผลการชกคู่นี้จะเป็นอย่างไรนะครับลุงลาวีนั้นจะฝากความหวังไว้ได้ไหมก็ติดตามดูกันละกัน มวยกติกาพิเศษสตรอเวทหญิงนะครับทรงจิงหนานแชมป์ เอ็ม เอ็ม เอ ที่ไม่ได้ชกมาจะเกือบหนึ่งปีแล้วเนี่ยก็ออกมายืดเส้นยืดสายถ่ายน้ำมันเครื่องสักหน่อยนึงเจอกับนัทวันเดอร์เกิลนะครับเป็นกติกาที่พูดกันง่ายๆก็คือใส่นวมแบบ เอ็ม เอ็ม เอ เปิดนิ้วของรายการ ONE Championship ให้ชกกันได้อย่างเดียวเท่านั้นที่เหลือจะศอกเตะเข่าไซซอกคอขบติ่งหูถูก้นกบนี่ห้ามหมดเลยนัทวันเดอร์เกิลนะครับไฟต์ล่าสุดแพ้ใน ONE ลุมพินีกติกา เอ็ม เอ็ม เอ ให้แก่ลิซ่าคิเลียอาคูจากออสเตรเลียส่วนทรงจิงหนานนะครับไฟต์ล่าสุดนี่ก็คือเอาชนะคะแนนแองเจล่าลีป้องกันแชมป์ เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นของเธอเอาไว้ได้แต่ถ้าว่าไฟต์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อตุลาคมปีที่แล้วนะก็เกือบๆจะครบหนึ่งปีแล้วว่า ถ้าว่ากันถึงตามฟอร์มการชกนะครับทรงจิงหนานก็จอมระห่ำบู๊ด้วยหมัดใน เอ็ม เอ็ม เอ พอตัวอยู่แล้ว ก็หวั่นใจแทนสาวนัทนะครับว่าจะเอาอยู่ไหมทรงจิงหนานถ้าเกิดล้างเวทีไปหนึ่งปีถ้าไม่ได้ใช้ไดเกียวเครื่องฟิสตาร์ติดง่ายสนิมเกลอะกรังเนี่ยหนึ่งปีก็อาจจะเป็นอุปสรรคเดียวที่ทรงจิงหนานมีก็ได้นะส่วนที่เหลือเนี่ยนัทวอนเดอร์เกิลก็ดูเป็นรองหมดเลย ชิงแชมป์โลก submission grappling นะครับรุ่นอะตอมเวทหญิงครั้งแรกในศึก ONE Championship นะฮะแดเนียลเคลลี่จากสหรัฐอเมริกาจะเจอกับเจสซาคานสาวเชื้อสายเขมรอเมริกาเม็กซิโกอาศัยอยู่ที่อเมริกานะคู่นี้แอดมินก็ขยี้ไปเรียบร้อยนะครับไปตามฟังกันได้นะถ้าเกิดใครยังไม่ได้ฟัง คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วในรายการอื่นที่กติกาไม่ใช่แบบ ONE Championship ก็ปรากฏว่าเจสซาคานเอาชนะคะแนนเคลลี่ไปถ้าในโลกของกีฬา grappling จับหักล็อกหรือว่า บี เจ เจ Brazilian Jiu-Jitsu เนี่ยเจสซาคานถือว่าเป็นนักกีฬาที่วงการเนี่ยเขาจับตาความสำเร็จของเธออยู่นะซึ่งล่าสุดในซีเกมนะครับถึงแม้ว่าจะเสียหน้าไปบ้างในการที่จะไม่ได้สองเหรียญทองในซีเกมโดยทำได้แค่หนึ่งทองกับหนึ่งเงินเท่านั้นกติกาแบบโนกินี่ได้ทองนะแต่ว่าประเภทใส่ชุดแข่งเนี่ยแพ้ได้แค่เหรียญเงินนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานนะเธอก็มาประสบความสำเร็จได้แชมป์โลกถ้าว่ากันด้วยเรื่องเกมกีฬาเนี่ยผู้แข็งแกร่งผู้ที่เก่งเท่านั้นนะครับถึงจะครอบครองเข็มขัดแชมป์โลกใครจะแพ้ใครจะชนะเราก็ต้องมีน้ำใจนักกีฬานะคนดูอย่างแอดมินก็พร้อมยอมรับแต่ถ้าเกิดเรื่องในใจความสงบสุขของโลกที่แอดมินอยากจะให้มันมีแอดมินก็เทไปทางแดเนียลเคลลี่แบบหมดใจและหมดไส้ติ่งเลย เพราะถ้าเจสขานชนะขึ้นมาเนี่ยประเทศข้างๆเราเนี่ยอาจจะได้ล่าเริงเฮฮาปาจิงโกะร้องเพลง Royal Sprite กันทั้งประเทศนะฮะ จากเพลงเจงกิสขานนี่ก็ต้องเปลี่ยนเป็นเพลงเจสขาน เจสเจสเจสขาน ล็อกไปที่ไหนใครอย่าขวางรีบยอม tap ให้คอมเมนต์เจสเจสเจสขาน ชิงแชมป์โลกมวยไทยสตรอเวทหญิงซามิล่าซันเดนนะครับป้องกันแชมป์กับอลิเซียเฮเลนลอดดิเกรสจากบราซิล ซามิล่าแชมป์วัย สิบแปด ปีเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์จากค่ายแฟร์เทคของเราจะต้องป้องกันแชมป์กับอลิเซียคนที่กระชากแชมป์รุ่นอะตอมเวทไปจากสแตมนะครับคราวนี้อลิเซียลดรุ่นลงมากระชากแชมป์เส้นที่สอง ศึกนี้จะเป็นศึกที่สาว สิบแปด ฝนคนสวีเดนอย่างซามิล่าเนี่ยจะได้ล้างแค้นแทนให้เจ๊แตมในตัวและค่ายแฟร์เทคก็คงไม่อยากที่จะให้สุดยอดมวยหญิงแชมป์สองคนในค่ายพ่ายแพ้ให้กับสาวบราซิลคนนี้จนเข็มขัดกระเด็นทั้งสองรุ่นว่าด้วยเรื่องฝีไม้ลายมือเนี่ยอลิเซียที่ชนะสแตมและก็ชนะเจเน็ตทอสมาได้เนี่ยก็น่าจะเหนือกว่าซามิล่านะแต่ว่าในเมื่อลดรุ่นลงมา น้ำหนักที่เธอต้องลดลงมาเยอะหน่อยอาจจะทำให้ความสูสีนั้นเกิดขึ้น โอกาสของซามิล่าสาว สิบแปด ฝน สิบแปด หนาวชาวสวีเดนเนี่ยก็อาจจะมีความสามารถที่จะสามารถรักษาแชมป์ไว้ได้ก็ยังมี คู่เอกชิงแชมป์โลก เอ็ม เอ็ม เอ เฉพาะกาลอะตอมเวทหญิงนะครับสแตมแฟร์เทคเจอกับฮามซอฮีจากเกาหลีใต้ คู่นี้คนที่เป็นแชมป์นะครับจะรอวัดการเป็นแชมป์ตัวจริงกับแองเจล่าลีในอนาคต แต่ถ้าเกิดแองเจล่าลีแขวนนวมก็จะกลายเป็นแชมป์ตัวจริงไปเลยนะสแตมตอนนี้อายุ ยี่สิบห้า นะครับ ถ้าชนะค่าตัวก็ สิบ ล้านบาทแน่นอนในไฟต์ถัดไป จากการที่บอสชาตรีเคย spoil เอาไว้นะ ความเคลื่อนไหวของสแตมนั้นมีมาตลอดในศึก ONE Championship นะครับ เป็นนักชกที่มีไฟต์ต่อยมากมายก่ายกองเลยนะ คือหลังจากแพ้แองเจล่าลีในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จากนั้น สาม ไฟต์กว่าจะถึงวันนี้ เริ่มตั้งแต่ เอ็ม เอ็ม เอ นะ ชนะจีฮินลัสซวนจากมาเลเซีย แล้วก็ชนะแอนนาซูเปอร์โกลในแบบคิกบ็อกซิ่ง แล้วก็ล่าสุดนะครับ ในกติกา เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ เตะลำตัวเข้าใส่อลิสแอนเดอร์สันนะครับ จนตะเตือนไตแพ้น็อกไปในศึก ONE Fight Night ครั้งที่ สิบ เป็นศึกที่ตะลุยอเมริกาเมื่อเดือน ห้า พฤษภาคม ส่วนฮามซอฮีนะครับ ปัจจุบันอายุ สามสิบหก สามไฟต์ในศึก ONE Championship เนี่ยไม่แพ้ใครนะ โดยชนะเดนิสสาวฟิลิปปินส์ไป สอง ครั้ง ชนะอิซุกิฮิราตะจากญี่ปุ่นไป หนึ่ง ครั้งในไฟต์ล่าสุดเดือน สาม มีนาคม ถ้าตามสถิตินี่ก็ถือว่าชกน้อยไปหน่อยนะรายการใน ONE Championship โดยความจริงแล้วในเส้นทาง Atomweight World Grand Prix ซึ่งเป็นมวยรอบ เอ็ม เอ็ม เอ ที่สแตมได้แชมป์มาเนี่ย ความจริงแล้วสแตมกับฮามซอฮีเนี่ยจะต้องเจอกันในรอบรองชนะเลิศนะฮะ แต่ว่าฮามซอฮีนั้นฝึกซ้อมจนได้รับบาดเจ็บก็ต้องถอนตัวออกไปในรอบรองชนะเลิศทำให้สาวบราซิลนั้นเข้าไปเป็นมวยแทนเจอสแตมในรอบรอง ก่อนที่สแตมจะชนะแล้วก็เข้าชิง แล้วก็ชนะลิตูโฟกาจนได้แชมป์ เอ็ม เอ็ม เอ มวยรอบไปได้รับเข็มขัดสีเงินไป ในการเจอกันครั้งนี้นะครับ ถ้าเกิดสแตมชนะก็จะเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ที่ได้เข็มขัดแชมป์มวย สาม กติกาหลัก มวยไทยคิกบ็อกซิ่งแล้วก็ เอ็ม เอ็ม เอ เป็นคนแรกของศึก ONE Championship เลยนะ และเธอก็สามารถที่จะมีเส้นทางต่อไปได้อีกจนกลายเป็นกัปตัน ONE Championship ในคลิปที่แอดมินได้โม้สาธยายเอาไว้ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ เดี๋ยวจะมีลิงก์ที่ท้ายคลิปนี้ ไปกดดูไปเสพดูจุดสูงสุดที่แอดมินมโนอนาคตของสแตมไว้ได้เลยนะ รับประกันความเพ้อเจ้อจนถึงขีดสุด สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ